สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาชม กรงแมวของเรานะ ที่เรา เอ่อเอ้ย อันนี้คืออะไร โอ้อันนี้อันนี้อาหารแมว
อาหารแมว
อันนี้กรงแมวที่เราย้ายทำความสะอาดมา เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมแมวของเราก่อน แมวของเราก็จะมี นี่มีทั้งหมด หนึ่งสองหกตัวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูเนาะ
พี่ตัวใหญ่
ว่าแล้วก็อาจารย์แมนมาแนะนำ
พี่
ชื่อกัน
ตัวใหญ่
อืม
พี่ตัวใหญ่
แนะนำชื่อกันเลย เดี๋ยวให้น้องพาเป็นคนแนะนำชื่อเอา
ไข่ตุ๋นนี้ชื่อสโนว์แล้วก็
อ่าไหนสโนสโน
สโนว์ตัวนี้
โอ้สโนตัวนี้สโนมีปลอกคอสีเหลืองใช่ไหมเนี่ยสโนนี่ครับนี่สโน
อันนี้กาโต้อันนี้แจสเปอร์
อัน อันนี้พี่แจสเปอร์นะแจสเปอร์เป็นพี่ใหญ่ของเพื่อนเลยนะแจสเปอร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้พ่อเจสเปอร์
นี่แจสเปอร์
เจสเปอร์เป็นผู้ชาย
อะไรนะแจสเปอร์เป็นอะไรนะ
เป็นผู้ชาย
โอ้แจสเปอร์เป็นผู้ชายถูกต้องแจสเปอร์เป็นผู้ชายนี่ปลอกคอได้ปลอกคอใหม่นะครับแจสเปอร์นี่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 เอาไปดูทีนี้ไปดูเด็กๆเขา ลูกลูกของทั้งสี่ตัวเลยมีตัวไหนบ้างเอาตัวนี้ก่อน
อันนี้ชื่อแกงส้ม
แกงส้มอันนี้ล่ะ
อันนี้ยังไม่ตั้งชื่อแต่ ตั้งชื่อไว้ก่อนว่าลายก่อน
อ่าชื่อลาย <laughs> แต่ก่อนชื่อไข่ตุนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นลายอันนั้นชื่อออสการ์หรือเปล่านั่นหางหางกุดนะออสการ์
ใช่ ฮาดูนี่ฮาดูนี่
ตัวนั้นเป็นอะไร
ไข่เน่า
โอ้ไข่เน่านะ
ก็ไข่ต้มไข่ต้ม
โอ้ไข่ต้มโอเคครับอันนี้อันนี้เป็นครอบครัวแมวเดี๋ยวเราก็จะเอาเอาอาหารแมวให้ให้อาหารแมวกันไป เอาเอาอาหารแมวเร็วอันนี้เป็นอาหารแมวที่เรา ได้มานะซื้อมานะเอาเอามาให้น้องแมวให้เพื่อนดูว่า
เส้นนี่เหรอ
อันนี้เรา
เส้นขาเป็นบอก
อ่าใส่ถาดเลย
เอามากินเลย
แมวก็จะมีน้ำอันนี้ใส่ใส่ใส่กินในนี้เลย
เดี๋ยว สองช้อนนั่นเนาะ
อืม นี่ครับ เดี๋ยวเราก็อยู่ในกรงใหญ่ อยู่ในกรงใหญ่ อันนี้พาวกับ พาวกับปันก็จะเป็นคนดูแลนะ
เล็บ เล็บต้องหา
นี่ อ่าพาวกับเบฟเป็นคนดูแล
มานี่นะ
อืม อันนี้ก็ ใส่กี่ช้อนดี
สองหรือสาม
อืมสามช้อนเอาสามช้อน
นะ
โอ้ดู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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปกัน
อืม น้องพาวกับน้องปันปันน้องเบฟเขาก็จะเป็นคนดูแลนะนะครับ อันนี้ แจสเปอร์อันนี้สโนว์ เดี๋ยวน้องพาวเขาจะเอาอาหารมาให้แมวนะครับ อืมมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่นี่เดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อนนี่คืออาหาร ของเราเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาต้นข้าวต้นข้าวออกไปก่อนต้นข้าว ต้นข้าวป๊อปคอร์นออกไป อ่ามาเลย นี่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  ว้าวเด็กๆชอบมากเลย
เอา
อืมลงมาข้างล่างเลย เร็วเร็วเร็วลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างแจ๊ดลงมาข้างล่างเลยแจ๊ด โอ้เข้าไปเร็วเข้าไป
ไปเอาไป
อืม <laughs> แย่งกันใหญ่เลย แย่งกันใหญ่เลยแย่งกันใหญ่เลย แย่งกันใหญ่เลยนั่นน่ะ
นี่ตัวนี้กิน
เออต้น นี่ไก่ต้ม โอ้นี่โอ้โหนี่ครับเพื่อนๆนี่วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม แมวที่พวกเราเลี้ยงแล้วก็เราวันนี้เราก็ปรับปรุงกรงแมวนะ นี่ก็ นี่น่ารักมาชมความน่ารักของน้องแมว นี่ก็เป็นกระบะทรายอยู่ฝั่งนู้นนะครับกระบะทราย อันนี้ก็จะเป็นต้นข้าวเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นป๊อปคอร์นนะครับโอ้โหนี่
เขาเจ้า
เออข้าวเจ้าลืมข้าวเจ้า ข้าวเจ้า ข้าวเจ้ากับป๊อปคอร์นนะครับอันนี้ นี่เป็นครอบครัวแมวนะ ครอบครัวแมวชมแล้วก็ ดูความน่ารักนะ นี่ชอบครอบครัวแมวนะ นี่ก็เป็นอาหาร ที่น้องพาวจะเป็นคน ดูแลจัดการให้ตลอดนะครับ
พ่อไม่เชื่ออะไรอ่ะ
เออบางทีผมก็ไปทำงาน ก็ เออไม่ค่อยมีเวลาน้องพาวก็จะเป็นคนดูแลนะครับเพื่อน โอเคครับ เดี๋ยว
พ่ออันนี้อะไร
วันนี้ก็เอา
T O Go
ความสนุกสนานของการให้อาหารแมวนะแล้วก็ กิจกรรมสนุกๆนะครับแล้วก็ความน่ารักของน้องแมวมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับวันนี้ก็ นำมาให้เพื่อนๆชมความน่ารักเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามีเวลาก็มีโอกาสก็จะเอามาอัปเดตเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ลาไปด้วยความน่ารักของครอบครัวแมวของเรานะครับ
พ่อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
มันไปแล้วสองตัว
บ๊ายบาย
สองตัวไปแล้วคุณ
อีกสองตัวอิ่มไปแล้ว